ขับเท่าที่มีดีกว่าเป็นหนี้เพื่อสร้างภาพนะครับผมที่บ่าวอีทโพสต์ไปเนาะมีพี่คนหนึ่งเพิ่นมาคอมเมนต์เว้าสู่ฟังในเพิ่นว่าเกี่ยวกับ story และแนวคิดเนาะเพิ่นว่าเนาะโอเคครับเดี๋ยวบ่าวอีทสิเว้าสู่ฟังแต่ก่อนนะพี่น้องบ่าวอีทบ่มีหยังเลยนะครับผม บ่าวอีทมีมอไซค์คันเดียวนี่ครับผมคันนี้แหละครับผม ซื้อมาสภาพแบบนี้แหละครับผมประมาณนี้แหละ ซื้อมาในราคา สองพันห้าร้อย บาทครับพี่น้อง ซื้อมาตั้งแต่บ่าวอีทประมาณอายุ สิบหก สิบเจ็ด ปีนี่แหละครับผม แต่ก่อนบ่มีหยังนะครับบ่าวอีทบ่มีหยังนะครับผมบ่าวอีทมีแต่ตัวครับผมมีแต่ตัวครับผมแล้วก็ใช้มอไซค์คันนี้แหละครับผมในราคา สองพันห้าร้อย บาท ครับเที่ยวเฮ็ดงานบ่ว่าจะไกลจะไกลพี่น้องบ่ว่าจะเป็นเมืองอุบลหรือเที่ยวเฮ็ดงานสำโรงเนาะแต่ก่อนนะพี่น้องบ่าวอีทเที่ยวเฮ็ดงานแต่ก่อนนะครับผม บ่ว่าแต่ไกลแต่ไกลซ้ำใดครับบ่เคยพังนำทางพี่น้อง หาเงินจากรถคันนี้ถามว่าได้หลายบ่ คือบ่าวอีทบ่มีงวดรถเนาะพี่น้องเนาะไม่มีงวดรถงวดรถยนต์ก็บ่มีพี่น้อง หาเงินอย่างเดียวครับผมบ่มีงวดหยังสักอย่างนะพี่น้องมอไซค์คันนี้ก็บ่มีงวด อ่ามีแต่เงินเติมน้ำมันเท่าพี่น้องไปเฮ็ดงาน สุดยอดบ่ต้องเว้าเรื่องเปลืองพี่น้องบ่ต้องถามเลยว่าประหยัดบ่สุดยอดเรื่องเรื่องเปลืองน้ำมันพี่น้องแต่ว่าพาเบิ่งลูกสูบครับผมตอนนี้เครื่องยนต์พังไว้แล้วครับผมก็ได้จอดพี่น้อง ลูกสูบลูกยางใหญ่นะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวบ่าวอิดมีเงินเดี๋ยวบ่าวอิดสิปลุกขึ้นมาขับเลยครับผมหาอะไรไม่ได้ครับผมตอนนี้หาอะไรไม่ได้เนื่องจากว่ารถคันนี้ ตอนนี้สูสีกับอายุบ่าวอิดนะพี่น้องประมาณยี่สิบเก้าเกือบสามสิบปีแล้วพี่น้อง อ่าเป็นยังคือวางสันเนาะ ขับเท่าที่มีดีกว่าเป็นนี่เพื่อสร้างภาพเป็นว่าครับผมนี่พี่น้องปัจจุบันในบ่าวอิด อันนี้ก็คือบ้านบ่าวอิดครับผมหาด้วยน้ำพักน้ำแรงเจ้าของครับผมเพราะผมบ่มีงวดรถเนาะแล้วงวดรถยนต์ผมก็ไม่มีครับผมงวดรถยนต์ก็ไม่มีไม่มีงวดอะไรสักอย่างก็คือหาเงินสามวันอย่างเดียวพี่น้อง อันนี้คือบ้านของผม เติมลมฟรีเลยนะครับผู้ใดผ่านไปผ่านมายางรั่วยางแบนสามารถเติมลมฟรีได้ครับผม แต่ก่อนผมบ่มีเลยแต่ว่าผมก็ได้ให้ได้ครับผมปัจจุบันนี้ เพราะเนื่องเนื่องจากว่าแต่ก่อนไม่มีครับผม อันนี้คือบ้านผมเองครับผม เป็นน้ำพักน้ำแรงที่หามา เดี๋ยวพี่น้องปั๊มลมถ้ากายไปไกลมากอะมาเติมได้ครับผม แล้วสิ่งต่อไปครับผม หลังจากที่ผมมีทุกอย่างแล้ว จะมาเริ่มซื้อคันนี้ครับผม สร้างบ้านเสร็จก็มาซื้อมอไซค์ อันนี้ซื้อได้สักพักหนึ่งเลยพี่น้องอันนี้ก็ซื้อเงินสดครับผม เพราะไม่มีงวดเนาะผมใส่ชีวิตแบบบ่มีงวดอย่างสักอย่างนะพี่น้องไม่มีงวดอะไรมีแต่หา หาอย่างเดียวแล้วก็สร้างบ้านแล้วก็ซื้อรถนี่นะพี่น้อง อันนี้ซื้อได้สักพักหนึ่งนะครับผม ซื้อเงินสด ในราคาที่ไม่แพงมากครับผม ราคาตอนซื้อตอนนั้นสี่ห้าหมื่นเองพี่น้องสี่หมื่นเกือบห้าหมื่นบาทมันก็ตามสภาพเลยพี่น้องสภาพ รถราคาสี่ห้าหมื่นเนาะเอายังมากมายเลย เนื่องจากว่าไม่อยากเป็นหนี้นั่นเองครับผมเพราะผมต้องสร้างบ้านก่อน สร้างบ้านให้เสร็จก่อนพี่น้องเพื่อครอบครัวจะได้สบายลูกเมียจะได้สบายมีหมองอยู่หมองเศร้า เมียไปเฮ็ดงานนะผมแค่สองเดือนเองนะพี่น้องไปอยู่รถกับผมแค่สองเดือนไป เฮ็ดงานขับรถนะพี่น้องแค่สองเดือนเท่านั้นเมียไปอยู่นำ มอไซค์ฟีโน่นะผมเอามามันเป็นซาก ขอเพิ่นมาครับผมขอจากแม่ป้าบ่าวอิดไปเห็นเพิ่นจะขายเศษเหล็กหรือจังไดผมผมโมโหเนาะมันมันลื้อออกบ่เหลือสิ้นเลยพี่น้อง ไม่มีอะไรสักอย่างไม่มีล้อไม่มีเครื่องยนต์ก็เลยขอเพิ่นมามาซ่อมใส่ครับผม ขอมาเพิ่นก็ให้มาผมก็มาซ่อมใส่เอาครับผม นี่นะพี่น้อง น้ำพักน้ำแรงการที่ไม่มีหนี้ครับผมการที่ไม่มีหนี้เนาะ เราก็เริ่มสร้างตัวตนเราก็สร้างตัวตนเร็วๆพี่น้อง ไปบ่าวอิจิพาไปเบิ่งด้านข้างครับผม นี่นะบ่าวอีก็ได้มาเป็นกำลังใจให้ครับผมมาเป็นกำลังใจให้ทุกคน เราบ่าวอิจิพาไปเบิ่งด้านข้างครับผม อันนี้ก็คือด้านข้างบ้านผมครับผมถามว่าหลังใหญ่บ่ก็ไม่ใหญ่มากครับผมก็พออยู่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เอาซ้ำนี่นะพี่น้อง อันนี้คือบ้านครับผม บ้านของผมเอง ใส่เวลาอยู่สามถึงสี่ปีพี่น้องสร้างบ้าน คือว่าแหละผมเฮ็ดงานคนเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ลูกเมียก็อยู่บ้านครับผมเลี้ยงลูกอยู่บ้าน อันนี้คือบ้านผมเอง แล้วก็จะมี ซื้อที่มองอยู่อันผมไปเลี้ยงปลาเลยพี่น้องซื้อที่อยู่ข้างล่างอีก อ่ะเดี๋ยวผมพายางไปเบิ่งครับผม นี่แหละคำที่ว่า ขับเท่าที่มีดีกว่าเป็นหนี้เพื่อสร้างภาพครับผม เนื่องจากว่าผมไม่มีหนี้เนาะก็สามารถเก็บเงินสร้างตัวสร้างตนได้เร็วครับผม ตอนนี้อายุผมยี่สิบเก้าปีครับผม ยี่สิบเก้าจะสามสิบปีแล้ว จานเนี่ย ไม่ตายวะ ไม่ตาย ฮะ ไปเกลือปลาบ่ ปลาโบนัสที่พาไปเบิ่งปลาป่ะจัน มาเด้อโบนัสที่พาไปเบิ่งปลาพาไปเบิ่งบ่อปลาป่ะจัน โอ้คือมีเสียงไก่ห้องเนาะพี่น้องเนาะ โอ้เมื่อกี้พี่น้อง เขากำลังงามพี่น้อง เห็นบ่ บรรยากาศตรงไฮ่ตรงนายังไม่แรงพี่น้อง บรรยากาศดีป่ะ คุณพี่น้อง โอ้บรรยากาศดีขนาดเลยพี่น้อง บ่าวอีกกำลังไปให้อาหารปลาครับผม ไปให้อาหารปลาตอนเย็น เมื่อกี้พี่น้อง บรรยากาศแบบดีครับผม นี่นะพี่น้องบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาอีสานบ้านเฮาพี่น้อง เป็นไง บรรยากาศดีบ่ฮะ อันนี้เป็นที่นาของผมเอง ซื้อปีนี้เด้อพี่น้อง ซื้อสามไร่ครับผมแต่บ่ได้ปลูกเขาพี่น้อง มันพื้นที่มันน้ำมันงั้นน้ำมันเลิกปวดพี่น้องเพิ่นลอกนาดินออก คนขายเป็นขายสลัดพี่น้องเพิ่นขายนาดินเดี๋ยวเพิ่นก็จะมาขายให้ผม สลัดบอกคนขาย <laughs> อันนี้ก็คือบ่อปลาของผมครับผม โอ้ปลาเอ้ยปลาเอ้ยทางคนเอินปลาแล้วพี่น้อง นี่นะครับผม ชีวิตอีสานมันนอกมันหน้าเฮาพี่น้องเอ้ย ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายจริงเลยพี่น้อง นี่ ปลามารอแล้วครับผม ปลามารอแล้ว เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ คุณล่ะอุ้ย พี่น้องสวัสดีพี่น้องอุ้ย คุณล่ะ โอ้ยเห็นบ่พี่น้อง โอ้โหคุณนะกำลังตัวใหญ่เลยครับผม สามงานครับพี่น้องอันนั้นงานหนึ่งครับผมแล้วก็ งานนี้งานหนึ่งครับผมแล้วก็ข้างบนอีกงานหนึ่งสามไร่เกือบสี่ไร่ครับพี่น้อง บ่าวอีสื่อครับผมนี่แหละการที่แบบว่ามันไม่มีงวดรถโมมีหยังสักอย่างเนาะพี่น้องเนาะโมมีงวดรถเท่ากับ มีหน้าที่คือหาเงินและเก็บเงินอย่างเดียวพี่น้องสร้างโตอย่างเดียวครับผม เอาไว้ภายภาคหน้าจังว่ากันใหม่เรื่องรถเรื่องเรือพี่น้องเอาแค่ ตอนนี้เรารีบสร้างตัวก่อนนะครับผมแนวคิดของผมผมคิดแบบนี้ผมก็เลยบ่ซื้อหยังแบบว่า บ่พยายามให้เจ้าของมีงวดรถงวดหยังนะพี่น้อง เนื่องจากว่ามันจะช้าเวลาของเราในการสร้างตัวนั่นเองครับผม โอเคครับผมถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมเด้อเพื่อเป็นแนวทางให้คนอื่นครับผมเพื่ออยากเอาแนวทางการใช้ชีวิตแบบของผมไปใส่เนาะครับผมเนาะ เป็นจังไดแน่เนาะพี่น้องเนาะแนวคิดของบ่าวอิฐและการใช้ชีวิตของบ่าวอิฐครับผมโอเคบ่ผ่านบ่ครับผม นี่แหละพี่น้องบ่าวอิฐ คิดแบบนี้และก็ใช้ชีวิตแบบนี้จริงครับผม ตอนนี้บ่าวอิฐอายุยี่สิบเก้าปีครับผมเป็นพนักงานขับรถเนาะขับรถพ่วงนะพี่น้องว่าง่ายๆซะ แล้วก็ ฝ้าวหาเงินฝ้าวสร้างฝ้าวสร้างฝ้าวอันนี้เนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่าเราอายุยังน้อยอยู่ฝ้าวเฮ็ดฝ้าวหาฝ้าวเก็บฝ้าวกำเอาเนาะพี่น้อง ก็เลยบ่มีงวดรถงวดเรือครับผมบ่าวอิฐว่าถ้ามีงวดรถหรือว่ามีงวดนั้นงวดนี้อยากใส่อย่างที่มันแพงๆมันจะทวงทวงเฮานะพี่น้อง เฮาจะบ่ประสบความสำเร็จง่ายว่าง่ายซะพี่น้องถ้าผมมีงวดรถงวดรถเดือนละหมื่นนะผมก็ต้องจ่ายงวดรถรถรถเดือนละหมื่นไปเดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวผมหาเงินได้เดือนละสามหมื่นสี่หมื่นอย่างที่น้องเงินเดือนผม ผมก็ต้องมาหักจ่ายงวดรถหาค่าอยู่ค่ากินผมอีกเดือนละหมื่นแล้วก็ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนผมอีก มันก็จะซ่ามันก็จะทวงเฮานะพี่น้องบ่าวอีกก็เลยบ่มีงวดรถบ่ซื้อรถครับผมไม่ซื้อรถและก็ขับเท่าที่มี นี่แหละครับผมขับเท่าที่มีบ่าวอีกกับฝ้าวเก็บฝ้าวกับ ฝ้าวเก็บฝ้าวกำเอาเนาะพี่น้องเนาะฝ้าวสร้างตนฝ้าวสร้างตัวครับผม มีทุกอย่างแล้วเดี๋ยวผมจะสิซื้อครับผมตอนนี้ผมก็ยังบ่ทันมีผมก็มีแค่นี้มีพออยู่พอกินครับผม ก็ยังบ่ทันได้มีเนาะพี่น้องเนาะ กำลังได้ซ้ำนี่อนาคตบ่แน่ครับผมเหลือทุกสิ่งทุกอย่างหมดแล้วลูกใหญ่ลูกนี่พุ่นน่ะจังสิซื้อพี่น้องรถจังสิเป็นหนี้ครับผมตอนนี้บ่าวอีกะเฮ็ดบ้านกับซื้อที่ครับผม การที่ไม่มีหนี้เนาะขับเท่าที่มีดีกว่าเป็นหนี้เพื่อสร้างภาพเลยครับผม มูลค่าของรถบ่าวอินน่ะสองคันสามคันนั่นก็บ่กี่บาทเองพี่น้องรวมกันยังบ่ถึงแสนเลยครับผม มีคันหนึ่งน่ะคันใหญ่นั่นงวด สองพัน กว่าบาทพี่น้องเป็นรถพี่ชายดอกพี่ชายเฮ็ดงานนำกันนี่แหละเพิ่นให้มาส่งงวดต่อครับผมส่งงวดต่อเดือนละ สองพัน กว่าบาท สองพัน กว่าบาทนั่นก็เป็นเงินเดือนของบ่าวอีดอกถ้าบ่าวอีบ่มีเงินเดือนบ่าวอีก็บ่บ่เอาหรอกครับผม บ่าวอีมีค่าดูแลรถเดือนละ สามพัน ครับผมเป็นเงินเดือนของบริษัทเพิ่นจ่ายให้เนาะแต่ต้องว่าอยู่ครบสามปีเพิ่นจะสิจ่ายเงินเดือนให้พี่น้องบ่าวอีก็ครบสามปีแล้วก็บ่เป็นหยังบ่ว่าโอเคเลยว่ะผมก็ได้มาส่งงวดเอาพี่น้องเดือนละ สองพัน กว่าบาทก็ยังเหลืออีก สามร้อยกว่าบาทเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พอได้ค่าแฟบอยู่พี่น้องค่าแฟบล้างรถอยู่ครับผมถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดไลค์และกดแชร์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ คนต่อๆไปครับผมเพื่ออยากสร้างตัวตนเพื่ออยากไอ้ ไอ้ใช้ชีวิตแบบบ่าวอินเนาะครับผมเนาะอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกบ่าวอินเด้อครับผมเด้อว่ารับชมคลิปบ่าวอินอยู่จังหวัดใดครับผมโอเคครับคลิปนี้บ่าวอินขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับ